อีกนิดนึงของกระทรวงพาณิชย์นะคะ
เออนี่จะถามพอดี
เป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมาก็จะมี
ครับ
พาณิชย์โมบายลดราคาคือ
ครับ
เป็น รถยนต์ที่ไป ตามชุมชนต่างๆขายสินค้าราคาถูกนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นชื่อโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย
โอ้โห
คือไปเปิดร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคอะค่ะ พวกเนื้อหมูเนื้อไก่สินค้าเกษตรผักผลไม้และอย่างอื่นแฟบสบู่อะไรต่าง
อืม
ๆก็จะไปขายในจุดที่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือว่าลานอเนกประสงค์ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ก็จะจัดไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
โอ
รัฐบาลก็เห็นชอบงบกลางให้
้
สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับอันนี้จะบอกว่าดำเนินการไปถึงธันวาคมสิ้นปีเลยเหรอฮะดรรัชดา
ก็จะให้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ให้ได้มากสุดเนาะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมอันนี้คือคือเอาสินค้าจำเป็นเข้าไปขายตามชุมชนตามอะไรอย่างนี้ถูกไหมดรรัชดาถ้าถ้าเป็นรูปธรรม
เป็น แต่ว่ามันไม่ใช่โมบายเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ที่ที่เป็นรถนะคะอันนี้จะเป็นร้านเป็นพื้นที่ที่ใหญ่
อืมที่เป็นรถ กับ อ๋อ
ใหญ่ขึ้นก็จะประชาชนก็จะได้เข้ามาเข้าถึงจำนวนคนได้เยอะขึ้นน่ะนะคะแล้วก็สินค้าที่จะเอามาขายก็จะซื้อตรงจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดก็คืออุดหนุนกันตรงๆเลย
อ๋อ กับ อ๋ออ๋อ
จากสมาคม แล้วก็จากซัพพลายเออร์ที่เขาร่วมโครงการที่จะมาลดราคาให้อ่ะค่ะ
อันนี้สองสองร้อยกว่าจุดทั่วประเทศไทย จะจุดไหนจุดไหนบ้างเนี่ยก็คงจะเป็นความคืบหน้าที่กระทรวงพาณิชย์คงจะต้องไปดำเนินการชี้แจงต่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพาณิชย์จังหวัดเขาก็จะไปสำรวจทำงานร่วมกับท้องถิ่นนะคะ
อืม
ว่าจะเปิดพื้นที่ตรงไหนที่คนมาได้เยอะๆเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ
โอ้อันนี้ดีมากเลยครับ